ทีเชิญพบกับนักขายมือทอง ไม่ไม่มัดมาดร้อนร้อนอยู่เลย ติดต่อกันหกเดือนถ้าติดต่อสามเดือนประธานพาไปไหนต่อครับ
ล่องเรือเจ้าพระยา
ล่องเรือเจ้าพระยาภัตตาคารลอยฟ้า ฟรี ฮะหกเดือนไปเวียดนามเหรอท่านประธาน ถ้าติดต่อกันหกเดือนไปไหน
เรือยอช
ไปล่องเรือยอชต์ ไปไม่ไป คุณนาบอกว่าจะไปล่องเรือยอชต์ที่เวียดนามอีกแล้ว เพราะฉะนั้น เป้าหมายต่อไปของเราครับ หลักการวิธีการง่ายๆ โอ้โห โปรโมชั่นของพร้อมมิตรของเรานี่สุดยอดเลย ปรบมือให้ท่านประธานอีกครั้งครับ เรามาดูเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขหลายๆท่านมาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าที่เขาขึ้นรับเนี่ยเขาทำยังไง ทำยังไงถึงจะได้ เงื่อนไข บริษัทบอกว่าเรา จะเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้ครับ คำว่าตำแหน่งมีกี่ตำแหน่งครับ สี่ตำแหน่ง คือ พี เอ็ม หนึ่ง พี เอ็ม สอง พี เอ็ม สาม และ พี เอ็ม สี่ ตำแหน่งทางธุรกิจมีสี่ตำแหน่งนะครับ พอเป็นตำแหน่งทางธุรกิจแล้ว ท่านจะต้องแนะนำ แนะนำนะครับ ในหนึ่งเดือน จะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับ แต่รวมคะแนนให้ได้ ห้าพัน คะแนน ได้อะไรครับ นี่แหละครับ รางวัลที่จะได้รับ เงินรางวัล ห้าร้อย บาท พร้อมกาแฟหนึ่งกล่อง และก็ใบประกาศนียบัตรที่เรารับกันในวันนี้ นี่คือเงื่อนไข ที่จะขึ้นรับนักขายมือทองประจำเดือน แต่ถ้าท่าน หนึ่งหมื่น คะแนน รับ เงินรางวัล หนึ่งพัน พร้อมกาแฟสองกล่อง ใบประกาศนียบัตร ไม่รับสองใบเหรอ เอาใบเดียว เอาสองเดือนนะครับ นี่คือเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้า ท่านทำคะแนนได้มากกว่านั้นล่ะครับ เรามาดูนะครับ รายได้ในแผนเราได้อยู่แล้วถูกไหมครับ เราได้อยู่แล้วนะครับ นี่คือพิเศษนะครับ ถ้าเราแนะนำครบ ห้าพัน คะแนนได้ ห้าร้อย แต่ถ้า หนึ่งหมื่น ได้ หนึ่งพัน แต่ถ้า หมื่นห้าพัน ล่ะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้า สองหมื่น ล่ะครับ ถ้า สองหมื่นห้าพัน ล่ะครับ สองพันห้าร้อย ถ้า สามหมื่น ล่ะครับ สามพัน ถ้า สี่หมื่น ล่ะครับ สามหมื่นห้าพัน นะ สามพันห้าร้อย สี่หมื่น คะแนน ได้ สี่พัน แล้วถ้าแนะนำเป็น สองแสน คะแนนบริษัทจ่ายไหมครับ ได้ สองหมื่นแน่ ถ้า สี่หมื่น คะแนน สี่แสน คะแนนแล้วครับ นี่เป็นพิเศษนะครับ นอกเหนือจากแผนการตลาด ไม่กำลังให้ให้ทุกท่านกำลังกำลังอึ้งอยู่ กำลังทำความเข้าใจอยู่ มันได้จริงเหรอ ได้จริงๆครับ นี่วันนี้เห็นประจักษ์ในแก่สายตาแล้วนะครับ ตัวอย่างเรามาดูตัวอย่างที่สอง บางคนบอกว่า หลายหลายคน แนะนำหลายๆคน แล้วเอาคะแนนรวมกันได้ไหมครับ ได้ อาจจะคนที่หนึ่งอาจจะมีแค่พันคะแนน คนที่สองห้าร้อยคะแนนพันห้าร้อยหกร้อยยี่สิบห้าซื้ออะไรก็ได้ครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ ให้ได้ ห้าพัน คะแนน ก็ได้รับสิทธิ์นี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไข เงื่อนไขในการรับนะครับ วางแผนให้ดีนะครับ ถ้าเราวางแผนให้ดีดูทั้งระบบ ถ้า หนึ่งปี ต่อเนื่อง เราจะได้อะไรเพิ่ม แต่ถ้าในหนึ่งเดือนนั้น แนะนำแล้วไม่ครบ ไม่ครบตามเงื่อนไข เดือนหน้าซื้อใส่คนเก่าได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้สิทธิ์นี้นะครับ แต่เราได้คอมมิชชั่นไหมครับ ได้ปกติครับ แต่นักขายมือทองประจำเดือนนั้นเราไม่ได้ครับ เพราะว่าเงื่อนไขของบริษัทต้องแนะนำคนใหม่ในแต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือนนะครับ ถึงบอกว่าวางแผนให้ดี
แต่ถ้าเขาซื้อกินเองก็ต้องใส่ให้เขานะ
อ่ะถูกต้องครับ เขาซื้อกินเองต้องใส่ให้เขาครับ เขาก็ต้อง top up ตำแหน่งถูกไหมครับ จับคู่เราเราได้ไหมครับ เราแนะนำตรงเราได้ไหมครับ ได้เพียงแต่ว่าเงื่อนไขนักขายมือทองเราไม่ได้เท่านั้นเอง เสียหายไหมครับ ไม่เสียหายเลย มีแต่ได้กับได้ มีเจ๊งไหม มีแต่เจ้ากับเจีย มีเจ้าไหมเนี่ย ไม่มีเจ้านะ ไม่มีเจ้าเจียอย่างเดียว อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนนี่คือที่เราจะได้นะครับ เงื่อนไขเห็นไหมครับ แนะนำคนใหม่ต่อเดือน ทีนี้วิธีการครับ เรามาดูวิธีการง่ายๆ ธุรกิจเครือข่ายที่แตกต่างจากธุรกิจทั่วไปคือสร้างเครือข่ายถูกไหมครับ คือสร้างเครือข่ายมันตรงตัวเลยธุรกิจเครือข่ายต้องสร้างเครือข่าย ถ้าธุรกิจทั่วไปก็คือซื้อมาขายไปกำไรขาดทุน ไม่มีเครือข่าย ขายเก่งรวยไหมครับ หยุดขายมีรายได้ไหมครับ ไม่มี แต่ถ้าธุรกิจเครือข่ายเรามีองค์กรพันคน ทุกคนซื้อกินซื้อใช้เดือนละหนึ่งกล่อง เดือนนั้นเราขายกี่กล่องครับ องค์กรพันคน แต่ละคนซื้อกินซื้อใช้เดือนละหนึ่งกล่อง พันกล่อง ถ้าเป็นวากาเมะคะแนนมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งหกพันห้าโอ้หัวไวนะ สมควรแล้วที่ปริญญาโท วิธีการครับ วิธีการครับง่ายๆครับ ที่เราจะได้มาซึ่งคะแนนเหล่านี้ สั้นๆครับ ธุรกิจเครือข่าย ขายไหมครับ
ขาย
ขาย
ขายมีกี่ขายครับ
สองขาย
มีสองขายครับทุกท่านครับ หนึ่งคือ
ขายผลิต
ขายผลิตภัณฑ์
ขายผลิตภัณฑ์
ถ้าขายผลิตภัณฑ์เราต้องเข้าใจ
ผลิตภัณฑ์
สรรพคุณของผลิตภัณฑ์ เมื่อเข้าใจสรรพคุณเราจะรู้กลุ่มเป้าหมาย เขาเรียกว่ามองกลุ่มเป้าหมายออกวิเคราะห์ขาด วิเคราะห์รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะ
ร้อย
ร้อยครั้งครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจผลิตภัณฑ์แล้วเราจะรู้กลุ่มเป้าหมายแล้วก็โฟกัสเลย เขาเป็นอะไรใช้อะไรนี่คือมุ่งเข้าไปแล้วขายเลย นั่นคือขายผลิตภัณฑ์ สอง บางคนไม่ได้พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์เลย ขายธุรกิจ ขายไอเดีย ขายความฝัน หัวใจของธุรกิจเครือข่ายจำได้ไหมครับ สาม เอส หนึ่ง
เอ็ม
เอส ที่หนึ่งคือ ขายเซลล์ เอส ที่สองคือ
เซอร์วิส
สปอนเซอร์ คือขยาย เอส ที่สามคือ
บริการ
service บริการ หนึ่ง เอ็ม คืออะไรครับ
ประชุม
Meeting
มีตติ้ง
นัดหมายติ้ง
Meeting ครับ สมมุติว่าถ้าเรา meeting วันนี้ หนึ่งร้อย คน ฟังพร้อมกัน เข้าใจพร้อมกัน ตัดสินใจพร้อมกัน ลงมือทำพร้อมกัน สำเร็จพร้อมกันไหมครับ กับการที่ร้อยคนมารวม ได้ไหม แต่ถ้าร้อยคนอยู่คนละหมู่บ้าน เราจะต้องไปหาคนร้อยคนกี่วันครับ
ร้อยวัน
ร้อยวัน ถ้าไปวันละคน คนละวัน คนละหมู่บ้าน ไปหมู่บ้านแรก ไม่เอา กลับมาห่อเหี่ยว ไปวันที่สอง กลับมาเหี่ยวห่อ วันที่สาม ไม่เอาแล้ว ไม่เหมาะกับเรา เลิก ไม่ไป เพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดคือ
รวม
จำได้ไหมครับ ชวนคนมา พาคนกลับ พูดไม่ได้
มีคน
มีคน
พูดให้
วิธีการคือเราเข้าไปเปิดใจครับ เปิดใจก่อน เปิดแฟ้ม สั้นกระทัดรัดชัดเจนนะครับคำพูดเข้าใจง่ายเปิดใจก่อนเปิดแฟ้ม เข้าไปถึงบ้านเขา เปิดแฟ้มเลยทั้งๆที่เขายังวุ่นวายอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เขาจะเปิดใจไหมครับ
ไม่
ไม่เปิดใจครับเพราะฉะนั้นไปต้องเปิดใจก่อน คุยกันก่อนถามสารทุกข์สุขดิบก่อน ชอบคนจึง
ชอบของ
ชอบของเกลียดคนจึง
เกลียดของ
เกลียดของครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามก่อนที่เขาจะตัดสินใจเขาต้องชอบเราก่อนถูกไหม
ถูก
ทำยังไงจะให้เขาชอบ ทำยังไงจะให้เขาชอบนั่นคือหลักการก่อน ถ้าชอบ ได้ใจไหม
ได้
ถ้าได้ใจได้ทุกอย่างไหม
ได้ทุกอย่าง
กาแฟกล่องเดียวเชื่อไหมครับจากกาแฟกล่องเดียวหลังถ้าดื่มกาแฟทานกาแฟกล่องเดียวดีหลังจากนั้น เสนอผลิตภัณฑ์รายการอื่นเข้าไปเขาตอบรับไหมครับ รับหมดฮะก็ชอบตั้งแต่แรกแล้ว เธอมีอะไรอีกเอามาเอามาเอามา แต่ถ้าเกลียดกาแฟกล่องแรก ดื่มซองแรกไม่ประทับใจเลยเธอฉันยังมีอีกเยอะนะ เป็นไงครับ อันแรกก็ไม่ผ่านแล้วครับต่อไปมีเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง มันเปิดใจให้ได้ก่อน เปิดใจนัดหมายเชิญเข้า โอ บี พี หลายหลายท่านลงพื้นที่นัดรวมกำหนดวันเวลาสถานที่เห็นไหมครับ พูดทีเดียว ลพบุรีวันนั้นยอดเกือบแสนใช่ไหมครับ ยอดเกือบแสน อุณาวันนั้นเท่าไหร่ เห็นไหม เกือบแสน วันหน้าเท่าไหร่ เนี่ยถ้าเราทำแบบนี้หลายๆที่หลายๆจุดแล้วครับ พร้อมกัน สามารถวันในหนึ่งวันเนี่ยสามารถเชิญได้หลายคนไหมครับ
ได้
ถ้าเชิญไปครั้งเดียวสิบคนแล้วสิบคนฟังแล้วเข้าใจเปิดใจพร้อมกันง่ายไหมครับ
ง่าย
ง่ายเลย เพราะไม่จำเป็นต้อง ห้าพัน คะแนนในเดือนเดียวครับ ยอดอาจจะมากกว่านั้น แต่จัดแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆครับแต่ก่อนที่เราจะจัดประชุมเราต้องลงพื้นที่ก่อนถูกไหมครับ
ใช่
เราก็ต้องลงพื้นที่ไปเปิดใจนัดหมายครับกำหนดวันเวลาสถานที่ เรายังไม่เก่งพาใครไปครับ upline เห็นไหมพา upline ไป พาอาจารย์ไปเหรอครับ ได้ได้ไปไป <laughs> นะเชิญผู้รู้หรือ upline ไปช่วยงานครับไปเปิดใจกำหนดวันเวลาสถานที่ก่อนนะครับนัดหมาย พาเข้า โอ บี พี สัมมนาสำคัญไหมครับ
สำคัญ
สำคัญและ Start Business ครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
ยี่สิบสาม
พฤศจิกา ที่ ราชบุรี ใครบ้างที่ไปครั้งที่แล้ว หลายท่านครับ ครั้งหน้าไปอีกไหมครับ ไปไม่ไป สำคัญไม่สำคัญ นี่แหละครับการเรียนรัฐ โรงเรียนเศรษฐีโอ้วันนั้นปิด พี เอ็ม สี่ กี่คนนะ
หนึ่งคนหนึ่งท่าน
หนึ่งคนหนึ่งท่าน
ได้รางวัลด้วยวันนี้
โอ้โห เห็นไหมครับ โชคดีมาถึงวันนี้ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ
ง่าย
สัมมนาออกจากสัมมนาปิด พี เอ็ม สี่ เลยวันนั้น แล้วก็ผู้แนะนำก็ หมื่นคะแนน <laughs> หมื่นคะแนนครับคุณนะ นี่คือวิธีการทำงานง่ายๆครับ ง่ายๆ เพราะธุรกิจเครือข่ายเราจะต้องคุยกับใครครับ คุยกับคนที่เรารัก คนที่เราปรารถนาดี เพราะอะไร เพราะเราต้องนำพาเขาไปประสบความสำเร็จ ถ้าคนที่เราไม่รักเราจะเชิญไหมครับ
ๆก็เชิญนะ
เราจะชวนไหมครับ
ชวน
เราจะพาเขาไปไหมครับ ถ้าเราไม่รักกัน
ก็แค่บอกให้เขา
เราทำงานมีความสุขไหมครับ ถ้าเชิญคนที่เกลียดกัน
อ๋อไม่เกลียดกัน
อ่า ไม่เกลียดกันถูกไหมเพราะต้องเชิญคนที่เรารักที่ปรารถนาดี
เขาเกลียดเราไม่เกลียด
อะไรที่ดีๆเราก็บอกเขา เราเอาไปให้อ่ะ ถูกไหม
ถูก
เราไม่ได้ตั้งใจไปเอานะ
ใช่
แต่นั้นเป็นผลพลอยได้ สภาวะจิตของผู้ให้ต้องเหนือกว่า ผู้รับย่อมนอบน้อม เราเอาอะไรไปให้ครับ
เอาความ
ในธุรกิจพร้อมมิตรเราเอาอะไรไปให้เขา
โอกาส
สุขภาพดี รายได้ดี
อาชีพ
อาชีพดี
เปลี่ยนชีวิต
สังคมดี
ใช่
เงินดี บุญดี อยากได้อะไร
ความรู้สึกดี
ความรู้สึกดีๆ มันมีอยู่ในพร้อมมิตรหมดเลย
ๆยกระดับ จิตใจได้
ถูกต้องครับ มันไม่จำเป็นต้องสุขภาพอย่างเดียว บางคนแข็งแรง แต่เราจะไปขายสุขภาพ ก็ฉันแข็งแรง
ขายธุรกิจได้
อย่างผมนักวิ่งทีมชาติ ผมไม่เคยเจ็บป่วยเลย ผมตัดสินใจเพราะอะไรครับ
เพราะต้องการรายได้
ตัดสินใจเพราะอะไร งานประจำมั่นคงครับ แต่ไม่มั่งคั่ง
ใช่อยากมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง
อยากมีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง แต่ถ้ามาชวนผมอาจารย์กินสิ
อาจจะไม่กิน
เบาหวานหาย ก็ผมไม่เป็นนะ มันหายจริงๆอาจารย์ ก็ผมไม่เป็นนะ
อาจารย์เอาอย่างนี้ไหมไปทำธุรกิจ
เออ ถ้าคุยเรื่องธุรกิจ เอา
ใช่
เห็นไหม เดี๋ยวก็เป็น <laughs> อะอย่างนี้มีแวว อาจจะเปิดใจ อาจารย์กินก่อน เดี๋ยวอนาคตจะเป็น <laughs> เยี่ยม
ได้มัน
เห็นไหม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหม อายุยังน้อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันเปิดใจได้หลายช่องทางนะครับ บางคนอยากมีรายได้ บางคนรายได้ดีอยู่แล้ว แต่เราก็ไปชวนเรื่องรายได้ รวยรวยรวย วันละสี่หมื่นนะ ก็ฉันมีพร้อมหมดแล้ว
ก็อาจจะมี connect ที่บอกต่อได้ช่วยเหลือ
ซื้อบ้านหลังใหม่นะก็ฉันมีหมดแล้วบ้านรถไงเอาก็รถฉันก็มีแล้วอ่ะ
แต่ว่าพี่เป็นคนใหญ่ในหมู่บ้านนะสามารถบอกอาชีพใหม่ให้กับลูกหลานได้
บุญกุศล
ใช่
บอกต่อคนที่เขายังไม่มี
ใช่
หลายๆคน
ลูกน้องนั่นอะไร
เออ ผมจำได้ละ วัยเกษียณเหงา อยากมีความอบอุ่น อยากมีเพื่อน เห็นไหมเห็นไหมวัยเกษียณ มีพร้อมไหมครับมีรถบ้านมีรถแล้ว แต่กลับไปบ้านเนี่ยจะไปเลี้ยงหลานเหรอครับใช่ไหมศักยภาพที่เคยมีอ่ะ
มันเหงา
มันเหงาครับแต่พอมาเข้าพร้อมมิตรเป็นไงครับ
ไม่เหงา
อยู่บ้านก็ฟังออนไลน์ มีเพื่อนไหม
มี
น้อยไหมมีความสุขทุกวันเราเจอกันออนไลน์หลังจากนั้นก็มาเจอกันออฟไลน์โอ้ยมีความสุขจะตายรายได้ตามมาไหมสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดี ที่พร้อม เอาไม่เอา เปิดโอกาสทองทางธุรกิจสุขภาพรายได้สังคมบุญกุศลอิสรภาพท่องเที่ยว
มรดก
และที่สำคัญนี่ครับ ธุรกิจใดๆก็ตามสุดท้ายจบที่เสียชีวิต
ต้องตาย
คนเราต้องตายทุกคนครับ เออใช่ใช่ใช่
แต่ไม่อยาก
แต่อาชีพอื่นๆมันโอนให้ลูกให้หลานไม่ได้ไง รับราชการเกษียณเสร็จโอนให้ลูกให้หลานได้ไหมครับ
ไม่ได้
เป็นรัฐมนตรีโอนให้หลานต่อได้ไหมโอนให้ลูกต่อได้ไหมเราต้องยินดีกับประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้ได้เป็นนายกได้นายกรัฐมนตรีแล้วได้เป็นรัฐมนตรีแล้วส่งมา ประเทศเราจะเดินหน้าแล้วนะครับเศรษฐกิจเราก็จะดีด้วยนะครับเพราะว่าสินค้าพร้อมมีเราพร้อมที่จะส่งออกต่างประเทศแล้วนะครับยุโรปตอนนี้รออยู่นะครับ โดยเฉพาะยูเครนกับรัสเซียตอนนี้รบกันขาดแคลนอาหารโดยเฉพาะ เมตาฟู้ดเดี๋ยวเราจะส่งออก เพราะเป็นข้าวผงสำเร็จรูปน้ำหนักเบาอะ ส่งไปได้เยอะ จริงไหมนี่ตลาดใหญ่เราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอยู่แล้ว ผลิตอาหารส่งโลก พร้อมมิตรเป็นมรดก ตกทอดให้ลูกให้หลานนี่ครับสุดยอดเลย สุดยอดที่เขาบอกว่าสำเร็จแล้ว เสร็จเลย เหนื่อยชั่วคราว
สบายโคตร และสบายโคตร
สบายชั่วโคตรและสบายโคตรโคตร โอนให้ลูกให้หลานได้วันละสี่หมื่นเดือนละ
ล้านสอง
โอนให้ลูกรับต่อเลยได้ไหม แต่อย่าลืมบอกลูกนะรักษาระบบนะลูกสามเดือน ไม่งั้นไม่เก็บยอดให้นะ เก้าสิบวันต้องซื้อห้าร้อยคะแนนนะลูก จริงไหม
เราไม่ตายก็โอนได้
อ่ะเราไม่ตายก็โอนได้ถูกต้องครับไม่ต้องรอให้ตายนะครับโอนได้เลย ทำพินัยกรรมไว้ให้เรียบร้อย
เราไม่ตาย
อ่ะ แล้วมีเจ้าของแล้ว กะงานเงินกินเที่ยวคือเรื่องเดียวกัน ที่ มันมีความสุขจะตาย คืนเชียงใหม่จัดประชุมเสร็จได้ยอดไหม ได้งานไหม จบแล้วหาอาหารร้านอร่อยอร่อยทาน เดินทางต่อกลับไปเชียงรายจัดประชุมได้ยอดไหม ได้เที่ยวไหม ได้กินไหม เดินทางกลับมาพิษณุโลกจัดประชุมต่อได้ยอดไหม ได้งานไหม ได้เงินไหม ได้ยอดไหม ได้เที่ยวไหม อิสระไหม จะไปเอาที่ไหนถ้าไม่ใช่ วันหนึ่งอยากจะมี สี่สิบแปด ชั่วโมงนะโอ้โหไม่หมดเวลาไม่หมดเวลาอีกแล้ว ไม่ต้องมืดนะวันนี้ไปดึงพระอาทิตย์ไว้เลยนะ เราจะกินข้าวเย็นที่นี่ข้าวร้อนเราจะไม่กินกัน หิวหรือยังครับ ยังไม่หิวหรอครับ แต่ผมหิว พูดอะไรมันจบแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกท่านมาที่นี่มาถูกที่มาถูกทางแล้วครับตัดสินใจร่วมงานกับบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลจำกัดรับรองท่านไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังเราเป็นบริษัทสีขาวเริ่มต้นจากความถูกต้องทั้งหมด ก่อกำเนิดจากจุดเล็กๆพร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ดีไม่ดีครับ อนาคตสดใสแน่นอน ทุกท่านครับมองไปที่ขวามือตรงนี้สิครับ เห็นไหมครับขวามือของผมนะครับ ซ้ายมือของท่านเห็นอะไรครับบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลจำกัดก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงทำเลทองของนักธุรกิจ ท่านประธานวางแผนไว้เรียบร้อยครับตึกสิบชั้น นี่คือ เอ็ม แอล เอ็ม ในฝันครับ อนาคต ทุกท่านจะมี มีสำนักงานที่ยิ่งใหญ่มาแล้วอลังการมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมี สนามแบดมินตันมีมีครบอ่ะ ฮะ ห้องพักก็มีนะครับห้องพักก็มีเพราะฉะนั้นจองเลยคนละห้องประธานขายห้องเท่าไหร่นะ ถ้าทุกท่านจองครบก็จะเริ่มสร้างตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะ มันเป้าหมายของท่านประธานชัดเจนครับแล้วอย่างนี้เราจะคิดเล็กได้ไหมครับ ต้องคิดใหญ่ฝันใหญ่ ฝันเสียตังค์ไหมครับ กล้าฝันไหมครับ ฝัน ให้ไกลไปให้ถึง สิ่งที่ต้องการอยู่ที่ขอบฟ้าไกลจากที่นี่ไปยังขอบฟ้ามีนานาขวากหนามแต่ความหมายของชีวิตอยู่ที่พิชิตอุปสรรคเพื่อเดินหน้าแม้ไม่พบขอบฟ้าก็จะพบดินแดนใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านอาจารย์ภูวสิทธิ์จันแก้วโอ้ย สุดยอดนะครับ อ่าได้ฟังไปแล้วนะครับ วิธีการนะครับที่จะพิชิตโปรโมชั่นนักขายมือทองนะครับ ก็อย่างที่ท่านวิทยากรบอกนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับ ขอเพียงแค่เราลงมือทำนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ ถ้าเราตัดใจลงมือทำนะครับ ย้อนกลับไปที่ท่านประธานพูดนะครับ เราต้องเริ่มต้นนะครับ คิดลงมือทำและทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ในอาชีพของธุรกิจพร้อมมิตรนะครับ ก็นะครับแล้วมาถัดไป แต่นี้นะครับ สนใจจะจองคนละห้องไหมครับ เดี๋ยวจะขายใบจองก่อนเลย นะครับ อันนี้เป็นโครงการนะครับที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับ ไม่นานนะครับ ท่านจะได้เห็น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับสำนักงาน แห่งใหม่ของเรานะครับ ก็อยู่ในบริเวณที่เข้ามาอยู่ด้านโน้นขวามือครับ ที่เป็นที่อันนั้นก็คือของท่านประธานซื้อไปหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็จะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพเอ่อเอ่อพี่ตาเพิ่งมาถึง
อ๋อ ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับคุณ อ๋อพี่ตานะครับพี่ตาเดี๋ยวผมขอ ย้อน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 ขึ้นรูปให้ครับ ขอรางวัลหน่อยครับ มามอบหน่อย เก็บไปแล้วครับ สักครู่นะครับ สักครู่ ขอแสดงความยินดีนะครับ กับพี่ตานะครับ อันนี้ ทำยอดได้หนึ่งหมื่นคะแนนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่สุดยอดมากๆนะครับ กับรางวัลนักขายมือทองนะครับ ยืม มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว อ่านะครับก็ยินดีครับยินดียินดีกับทุกท่านจริงนะครับ อ่านะครับ <laughs> ก็นะครับ การแข่งขันนักขายมือทองของเรานะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะมันเป็นการแข่งขันเป็นรายเดือนนะครับ ครั้งหน้านะครับ ก็คือเป็นยอดของเดือนกันยายนทั้งเดือนเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยานะครับ งานมอบรางวัลก็จะไปจัดในวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมนะครับ ฉะนั้นท่านที่ทำยอดเดือนนี้ผ่านคุณสมบัติก็มารับรางวัลเหมือนวันนี้นะครับ เหมือนวันนี้นะครับ วันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดตุลานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีจำนวนนักขายมือทองเพิ่มมากขึ้น เพราะคนเดิมนะครับที่รับเดือนนี้เดือนหน้ารับด้วย แล้วก็มีท่านใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีก ฉะนั้น ห้องเราจะเต็มไปหมดเลยล้น เราจะเปิดประตูทะลุไปนู่นเลยนะครับ ไปยืนกันลานจอดรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปูพรมแดงยาวนู่นถึงนู่นเลยนะครับ ให้ท่านมารับกันนะครับ ก็ในเงื่อนไขก็นั่นทุกท่านน่าจะทราบแล้วนะครับ ก็คือ นับที่ ห้าพัน ทีวี ขึ้นไปนะครับ ก็รางวัลก็ รางวัลเงินสด